กลุ่มปิดหมื่นสองไปเลย ถ้าหมื่นสองไปเลยเหมือนพวกเราจะได้รางวัลประมาณเท่าไหร่นะ แสนหนึ่งแสนหรือว่าหนึ่งล้านนะทุกคน ผมดูสูตรไม่ครบถ้วน ชุดใหม่หล่อมาก ขอบคุณครับ ก็มีผู้พี่ผู้ใจดีนะครับ ทำให้หนึ่งหนึ่งตัวเต็มๆเลยนะครับ หนึ่งล้าน อ่า นั้นต้องให้ต้องให้ถึงนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนน่ะทำให้กลุ่มปิดมันถึงหมื่นสองอ่ะ เราจะได้เงินหนึ่งล้านบาทเลยนะ ที่เขาเขียนเอาไว้อะ อันนี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์จากจากทางร้านโดยเฉพาะที่มอบให้กับลิเกของเราเลย ไม่มีรับเชิญครับ ก็มีแต่ศิลปินในทีมงานครับผม ตอนนี้ศิลปินทีมงานก็เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะแบบเยอะอยู่แบบเยอะมากๆเลย ใช่ ไม่มีซ้อมครับ วันพรุ่งนี้คือ เรียกอีกทีสิ ชื่อไม่ซ้ำจำไม่ได้ แก๊งชื่อไม่ซ้ำจำไม่ได้ ชุดใหม่สวยมากขอบคุณครับ มาครับ มาครับ มาอยู่แล้วครับผม มาอยู่แล้วครับ ชุดสีชมพูก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เอาพูดถึงวันที่เจ็ดหน่อย ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC ที่อยู่ในด้อมไหนอินตรา แล้วก็อยู่ในด้อมการทำชุดของแนทนะครับ ที่ร่วมกันโดเนทค่าชุดทำชุดสีชมพูให้นี่อย่างเต็มๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ชุดสีเขียวก็ร่วมกันทำนะครับ แล้วก็ชุดสีม่วงนะครับ มีพี่สาวที่ใจดีนะครับ ตัดให้นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลย นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ เป็นพวกนี้เป็นวง backup เป็นวงฮิสฮอยครับ วงที่เล่นกับเราที่บารมีโชว์ครับผม น้าแห่ต้องดูครับว่าพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตน้าแห่ไม่ได้มีเพลงร้อง น่าจะไม่ได้มานะครับ นะครับ ใน ใน ในตัวบทที่วางเอาไว้น้าแห่น่าจะไม่ได้มานะครับ ครับสวยชุดขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ผมว่าวันนั้นผมก็ชอบนะ ผมชอบนะ ชุดสี ชุดสีชมพูผมก็ชอบ และชุดสีม่วงก็เป็นชุดที่ ที่ผมว่าทุกคนน่าจะว้าวที่สุด ใช่ปะ ทุกคนน่าจะว้าวที่สุด เพื่อให้ดูคีย์ เนี่ย ผมก็ชอบนะ ผมชอบมากๆเลยสีม่วงอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมใส่มันดู มันดูขึ้นใช่ไหมแล้วสีชมพูเนี่ย ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณรางวัลทุกคนด้วยนะครับผมนะครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ รูปร่างดีมากขอบคุณนะครับผมเชื่อว่าทุกคนชอบสีม่วงจริงๆนะเพราะว่าตอนที่ผมใส่ไปอ่ะผมใส่เดิมไปใช่ไหมพอผมใส่เดิมไปปุ๊บทุกคนเหมือนทุกคนกรี๊ดอ่ะแล้วเหมือนแบบเหมือนทุกคนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ป่ะทุกคนคนไม่เคยไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย ใช่เดี๋ยวดูผอมเพรียวก็นานๆจะใส่ทีครับแต่ว่าชุดชุดม่วงความหล่อก็แลกแลกกับแลกมาด้วยความเจ็บอยู่นะเพราะว่ารู้ป่ะเพราะว่าชุดม่วงอะเดี๋ยวผมต้องมาขยายแขนออกวันนั้นแขนมันเล็กมันทำให้ตรงเนี้ยเป็นเป็นท่อเลือดเพราะว่ามันบีบไงมันจะบีบไงมันจะเป็นห่อเลือดหมดเลย ขอบคุณครับเออนี่จะว่าไปตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังไม่ได้ของขวัญเลยนะเนี่ยได้ของขวัญมาชิ้นเดียวเองนะทุกคนเอ๊ะไปไหนกันหมดเนี่ยหืม ชมพูก็หล่อครับชมพูหล่อผมชอบชมพูใส่ดูสว่างดูดูดูสะอาดสะอาดสวัสดีพี่เจนนี่ครับพี่เจนนี่มาแล้วสวัสดีครับฝากพี่เจนนี่ให้ของขวัญด้วยนะขอบคุณพี่น้อยนะครับผมเออชื่นใจพี่เจนนี่จัดมาอีกหน่อยได้ไหมพี่เจนนี่จัดของขวัญมาหน่อยได้ไหม คุยเรื่องชุดเพลินก็คุยไปเรื่อยครับแต่อย่าเพลินจนเพลินจนลืมให้ของขวัญกันนะ หรือเปล่า มันสิ้นใจมากๆเลยเนี่ยมันสิ้นใจ ชุดม่วงคู่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณแยมครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคุณแม่อมราด้วยแอบไปหาพ่อไปพ่ออะไรเหรอรอติ้งใช่เดี๋ยวผมจะเปิดติ้งนะแต่ว่าเดี๋ยวรอผมเปิดติ้งสัก สักประมาณเท่าไหร่ดีสักอีกขออีกครึ่งชั่วโมงแล้วกันเลยเดี๋ยวเปิดติ้งเพราะว่าผมกลัวมันดึงคนออกเพราะว่าเนี้ยผมกะว่าจะไลฟ์นานๆทุกคนไหวไหม อยู่เป็นเพื่อนผมไหวไหม ไลฟ์แบบไลฟ์แบบยาวๆนานๆไปเลยแบบเหมือนแบบเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์มาสองวันเนี่ยทุกคนไหวไหม สวัสดีครับว่าไงสวัสดีครับ ชุดชมพูเข้ากับแบงค์ม่วงจริงๆงั้นเดี๋ยวถ้ารอบหน้าใส่ชุดชมพูฝากให้แบงค์ม่วงกันด้วยนะ <laughs> ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วก็มาดิก็มาดิครับถ้าไหวอยู่แล้วก็มาดิครับ เมื่อคืนรอดีไลฟ์จนหลับอ๋อเมื่อคืนน่ะเหรอเมื่อคืนมันไม่ไหวจริงๆอย่าว่าแต่ทุกคนหลับเลยผมก็หลับเมื่อคืนเนี้ย จริง ว่าแต่ทุกคนหลับเลยเมื่อคืนผมก็หลับ ฝากแก๊งนายตาติยาโตของแก๊งพี่ด้วยนะครับครับพี่เจนนี่ขอบคุณพี่เจนนี่มากฝาก support น้องผมไปนานๆนะสองคนนี้คนที่น่ารักมากฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับมืออุ้มใจขอบคุณมากๆครับผมเปิดมาเจอดีมันชื่นใจมันชื่นใจใช่ไหม วันนี้เอามุมแบบนี้แล้วกันนะ daddy อยากชิวๆเพราะว่านั่งแอร์มาทั้งวันแล้วไงแล้วก็เครียดถ้านั่งอยู่ข้างในมันก็ต้องเปิดแอร์แล้วแบบ มันร้อน สำลักเมื่อวานเลยค่ะ <laughs> สำลักทำไมเป็นไรเหรอหึ น้องสะใภ้สวยสวยมากเพื่อนผมสวยมาก มันชื่นใจใช่ไหมมันชื่นใจมากๆเลย เป็นนางเงือกสวยครับเมื่อวานที่เราถ่ายแบรนด์แบรนด์ทาเนียเนาะสวยสวยสวย firm เลยอะ สวย firm มากขอบคุณครับแว่นตาดีเจขอบคุณพี่แก้วครับผม ขอบคุณนะจ๊ะสวยสวยดีเลยอะ มันชื่นใจมากๆมุดลงในอ่างสำลักน้ำ อืม อุดหนุนกันเยอะๆอุดหนุนกันเยอะๆอุดหนุนของที่ที่น้องนุ่นขายกันเยอะๆอุดหนุนของที่น้องนุขายกันเยอะๆมันจะเป็นกำลัง support ให้กับพวกเราเนี่ยไปได้อีกแบบอีกนานแสนนานเลยเราจะไปต่อกันได้สามนอจะไปต่อลิเกรุ่งฟ้าจะไปต่อนั่นต้องขึ้นอยู่กับการ support ของทุกคนนะรู้ป่ะ นานๆทีอาจจะมาหรือว่ามาครั้งนานๆครั้งหรือว่าอาจจะมานานทีก็ฝาก support กันด้วยเด้อ สวัสดีคุณขอบคุณคุณอัสตินกับหมีกระชาด้วยนะครับผมบาร์บี้น้องนุ่นอ่าเมื่อคืนเขาเมื่อคืนเขาสวยวันบาร์บี้เลย ก็อยากจะอยากทำอยากจะทำนะแต่ว่าก็รอรอทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ นะครับถ้าพี่เอดูอยู่ก็อยากถ่ายแบบนั้นบ้างนะครับอยากได้เป็นพรีเซนเตอร์ของบิสิตวาว เดี๋ยวจะหลับต่อดูแต่ไม่หลับไม่หลับไม่ต้องหลับหรอก ขอบคุณพี่เจนนี่ครับเอาแล้วเอาแล้วอืมของใหญ่เข้าแล้วอืมอืมของใหญ่เข้าแล้วอย่างนี้มันมันมันต้องต่อเนื่อง นะมันต้องต่อเนื่องอย่างแน่นอน อย่าแผ่วอย่าออม นะครับ แต่ไม่รู้แฟนคลับลุงฟ้าไปไหนนะ มียุงไหมไม่มียุงครับที่บ้านนะจะไม่มียุงเลยที่บ้านนะจะไม่มียุงเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็ ตรงตัวบ้านเนี่ยจะไม่ไม่ให้มีอ่างน้ำหรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่าไม่ให้มีอ่างน้ำเพราะว่าแน็กไม่ชอบยุงหนึ่งไม่ชอบยุงสองไม่ชอบแมลงวันเนี่ยเป็นปานครับ สวัสดีครับพ่อหนามสวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณคุณพี่ เอ็ม ที บี ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ถ้าจะให้เจอกันพรุ่งนี้วันนี้ ถ้าพี่ เอ็ม ที บี ไม่ไม่ปล่อยของขวัญนี้วันนี้วันนี้ผิดทรงนะ ถ้าพี่ เอ็ม ที บี ไม่ปล่อยของขวัญคือผิดผิดทรงนะ ได้ครับผมคุณมัมแวะแพ้ของขวัญพ่อก่อนได้ครับพรุ่งนี้เจอกันเจอกันครับผม อ่าขอบคุณครับคุณ คุณหนู ปาวานมาโอ้ยขอบคุณครับหลังจากไม่ได้เห็นมานานเหลือเกิน โอ้โหไม่ได้เห็นปาวานมานานเหลือเกิน เออเอาสิเออเออเออเอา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 ไงเอากันเอาไงเอากัน ไม่ได้เห็นมานานเหลือเกินขอบคุณครับคุณพี่ เอ็ม ที บี ครับผม ขอบคุณครับ แม่ก็เริ่มหายดีแม่เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เริ่มดีขึ้นแล้ว ปลาช่อน แต่ถ้าพ่อผมพ่อผมเรียกปลาช่อนนะพ่อผมเรียกปลาช่อนคุณเล็กอะ เป็นคอนเสิร์ตครับผม ใช่ครับ เจอกันครับพี่พี่แมวเจอกันที่โคราชนะครับพรุ่งนี้ไปเจอกันครับน้องมุกกี้นาฬิกาสวยขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ FC จากเยอรมันด้วยติ๊งทางแชทได้ไหมคะได้ทักมาได้เลยครับรอตอบเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดเปิด iPad ตอบเลยมาทักมา แล้วฝาก FC ทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้ผมเล่นที่ปอกุ้งเผาเป็นคอนเสิร์ตบารมีโชว์นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับใครอยากจะให้รางวัลให้กำลังใจผมเป็นระบบติ๊งหรือว่าเป็นระบบอะไรก็ตามหรือว่าอยากจะให้ส่วนตัวแยกเป็นพวงมาลัยของชื่อคุณเองอ่ะ คุณทักหาผมได้เลยเดี๋ยวผมอ่ะรอตอบเลย นะครับผมทักหาผมได้เลยวันนี้วันเกิดอวยพรหน่อยขอให้มีความสุขมากนะครับคุณแค่ทางผ่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ให้กำลังใจผ่านหน้าจอขอบคุณครับผู้ที่ทำงานหลับคาไรอีกแถว เร็วๆนี้รุ่งฟ้าจะได้ข่าวดีมีงานอยากเข้ามาสาธุครับพี่ออยขอให้ได้นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ เจอวันที่สิบหกวัดสตือวัดสตือเจอกันนะครับก็ต้องขอบคุณผู้จัดหานะครับวัดสตือเป็นอย่างสูงที่ ที่เมตตานะครับเฮ้ยขอบคุณครับนะครับหลวงพ่อนะครับ วันนี้จะไปหาที่ปอกุ้งเผามาเลยครับคุณเชฟโอ FC สามนอขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับผมขอบคุณมากๆ น้องนุน่ารักแนทนุใช่ครับนาฬิกาคู่ครับก็ซื้อพร้อมกันซื้อพร้อมกับน้องชายแหละครับซื้อพร้อมๆกันเจอกันพรุ่งนี้ครับนะเจอกันครับพี่เจนนี่เจอกันครับ ทำอะไรอยู่นี่ครับนั่งไลฟ์คุยนะครับเริ่มเก็บวิมลเริ่มยิ้มทีใจลาย นาฬิกาสวยนะขอบคุณครับคุณพี่ ก็เป็นการผมชอบเก็บหอมรอมริบนะชอบเก็บหอมรอมริบเก็บคือเหมือนจะเก็บหอมรอมริบอะ เอ่อเพราะว่าชีวิตชีวิตผมเนี่ยก็ในช่วงที่ผ่านมามันมันมันเหมือนมันเรียนรู้ตรงที่ว่า เราเราไม่สามารถเราเราไม่กล้ามากกว่าเราไม่กล้าที่จะไปขอใครเลยให้เขาซื้อในของที่เราอยากได้ เราต้องเหมือนแบบว่า เราไม่กล้าที่ไปขอใครแบบเฮ้ยเราอยากได้อย่างนี้ซื้อผมหน่อยเราคงไม่กล้าขนาดนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องเก็บหอมรอมริบเองแต่ในณวันในณวันนี้เนี่ยมันมีส่วนที่ผมเก็บหอมรอมริบได้เองแล้วก็ไปซื้อมาก็คือนาฬิกาที่ผมที่ผมได้ลงเห็นทุกคนไปมันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กที่ผมอยากได้มาตลอด แล้วผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมเก็บได้ผมก็คงคงจะได้ในสิ่งที่ผมฝันไว้แล้วมันก็เป็นโชคดีที่ผมได้เจอทุกคนแล้วรางวัลที่ทุกคนให้มาผมก็เก็บหอมรอมริบไปแล้วก็ไปซื้อนาฬิกาอย่างที่ทุกคนเห็นก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ทุกคนเป็นแรงผลักดันแรงสนับสนุนนะครับอย่างบางอย่างก็ อย่างเช่นชุดสีม่วงเนี่ยก็มีพี่ใจดีท่านหนึ่งนะครับมา มาแบบ มาช่วยเหลือแล้วก็มาตัดชุดนี้ให้เลยซื้อคิตตันให้เลย แบบเขาถามเลยว่าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ ต้องขอบคุณพี่ผู้ใจดีมากๆนะครับที่ทำชุดสีม่วงให้นัทใส่แบบ ได้หล่อๆมากเลยขอบคุณมากๆนะครับ ดีต่อใจขอบคุณครับ ก็คืออย่างน้อยเงินที่ทุกคนให้อ่ะ มันก็ไม่สูญเปล่า คือที่รางวัลรางวัลที่ทุกคนร่วมกันให้มาร่วมโดเนทมาไม่ว่าจะเป็นทางระบบติ้งระบบหน้าเวทีผมก็รวบรวมไปแล้วก็ไปซื้อของที่ที่ผมอยากได้ในสิ่งนี้ เงินทุกคนไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้สูญหายนะครับ ชมพูก็สวยนะชมพูก็สวยครับชมพูสวยมากชมพูสวยหวานเจี๊ยบเลยครับผม สวยหวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยทุกคนรออยู่ดู หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูผมไปเรื่อยๆนะไม่ต้องออกไปไหนนะรู้เปล่าแล้วเดี๋ยวถ้าจะระเบิดเปิดระบบติ้งเนี่ยวันนี้อยากให้มันเป็นวัน วันที่ ทุกคนได้รู้แล้วไงว่าเงินที่ทุกคนให้เนี่ยร้อยสองร้อยเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าเลยก็คือ ผมเอาไปทำอะไรทุกคนก็เห็นอยู่ นะครับ เอาไปดูแลครอบครัวส่วนหนึ่งเอาไปจัดการจัดการภาระในชีวิตส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็เก็บและซื้อของที่อยากได้ นะครับผม ซื้อของที่อยากได้ สำรวจมาวันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับแต่มันมันมันหมดช่วงนะเพราะว่าช่วงนั้นเราจะสวัสดีพี่นุ้ยนะพี่นุ้ยกินข้าวยังครับผม ครับพี่น้อยนะขอบคุณครับขอบคุณมากพวกพี่ก็คือกำลังใจที่สำคัญของผมเหมือนกันนะครับทุกคน หาหาเปพระเอกลิเกแทนเห็นชัดๆรางวัลชีวิตใช่ครับพี่นุ้ยมันเป็นรางวัลชีวิตของผมผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้ผมสามารถซื้อได้อะเชื่อไหมว่าผมเนี่ย อยากได้มาตลอด ผมเนี่ยพูดตามแบบว่านาฬิกาที่ผมที่ผมได้ซื้อมาเนี่ยทาแล้วทาแล้วใช่ไหมพี่อืมเดี๋ยวดูดูดูแลนะไปนานๆนะดูแลนะไปนานๆนะคือนาฬิกาที่ผมอยากได้มาผมอยากได้มาตั้งแต่สมัย ผมใช้ซัมซุงอ่ะที่ที่นาฬิกาสวยมากค่ะขอบคุณครับน้องอ้อมขอบคุณนะคะน้องอ้อมมาถามณีนางเอกคนเก่งขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพี่ ก็ เอ่อ มันเป็นที่ผมฝันมาตั้งแต่สมัยผมใช้โทรศัพท์รุ่นซัมซุงอ่ะ แล้วผมเอารูปนาฬิกาโรเล็กไปขึ้นหน้าปก หน้าปกไลน์ผมจำได้เลยแล้วผมก็ขึ้นมาตลอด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  ชีวิตก็ได้ซื้อนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่เคยสามารถไม่ไม่สามารถแตะได้เลย ไม่เคยสามารถแตะได้เลยไม่เคยสามารถที่แบบว่าแม้กระทั่งแบบนิดนึงก็ไม่ยังยังไม่สามารถแตะได้เลย นะครับ แล้วก็ พอ วันหนึ่ง ผมทำงานแต่คือในช่วงที่ผ่านมาผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าผมทำงานอะผมจะต้องรู้สึกว่าผมอยากเก็บเงิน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 เยอะๆผมทำงานก็เลยทำงานไปทำงานไป แล้วก็รู้สึกว่าตั้งเป้าไว้เลยว่าจะทำงานเก็บเงินเพื่อซื้อนาฬิกาให้ได้ แล้วมันก็ที่รางวัลที่ทุกคนให้มาผมก็รวบรวมรวบรวมปังๆขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคุณพี่ขอบคุณนะครับน้องอ้อมน้องอ้อมก็ปังๆนะไว้มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ลิเกเจอกันสักครั้งนะครับน้องอ้อมณฐามณี นะครับรางวัลที่ทุกคนให้มานะก็เลยเก็บหอมรอมริบรวมเก็บเล็กผสมน้อยอะรวมไปเรื่อยจนได้ซื้อนาฬิกาในวันนี้นะครับทุกคนทุกคนมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้ผมได้นะครับเจอกันครับน้องอ้อม รางวัลคนเก่งครับผมขอบคุณครับก็ผมว่าก็ก็เขียนได้อย่างชัดเจนก็คือ ได้อย่างชัดเจนไปกันได้อย่างชัดเจน มันก็เป็นรางวัลชีวิตอะ พูดคำนี้แล้วกันรางวัลชีวิต คือผมอะไม่เคยซื้ออะไรที่เป็นไม่เคยคิดที่จะให้ของขวัญตัวเองเลย แล้ววันนั้น มีคนมาพูดผมว่าต้องให้ของขวัญตัวเองบ้างนะ อะไรเงี้ยเข้าใจปะให้ของขวัญตัวเองบ้างนะ ผมก็เลยคิดได้ว่าเออผมคงต้องให้ของขวัญ ตัวเองบ้างอะไรเงี้ย รางวัลคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณพี่นุ้ยขอบคุณทุกคนนะสวัสดี สองพันสองร้อย คนด้วย จะได้ดีตลอดไปรักผมไปนานๆนะห้ามเบื่อ ใครเลิกรักผมขอให้ ใครเลิกรักผมขอให้ นาทีใจจัง ขอบคุณครับ สุดยอดมากทั้งอ่าประมาณนั้นครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สิริพันธ์มิตรด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับแมวริมทะเลสาบขอบคุณมากครับขอดูหน่อยไหมผมเก็บใส่กล่องไปแล้วครับผมถ้าจะเอาออกมายากเลยพักเลยฮะ หล่อมากครับเจนนี่ผมรักษาในใครได้เห็นขอบคุณพี่เจนนี่นะครับที่บอกว่าหล่อมากผมหล่ออยู่แล้วพี่ <laughs> ขอบคุณเชฟโอด้วยครับผมขอบคุณครับ ก็ ดูแลตัวเองทุกอย่างครับกลัวคนเบื่อไงกลัวกลัวทุกคนเบื่อเหมือนแบบโอ้คนที่ฉันชอบไม่หล่อเลยคนที่ฉันชอบแบบไม่ฟินเลยแบบดูดูไม่ดีต่อใจเลยเราก็ต้อง เราก็ต้องทำให้มันดูแบบให้มันดูสะอาดสะอาดแล้วก็ดูดีตลอดเวลาใช่ไหมคนที่รักเราคนที่อยู่ในด้อมเราเขาจะได้แบบ เออฉันไม่ได้เลือกคนผิด น้องหล่อจริงพี่ไม่เถียงอืมอย่าเถียงผมเลยพี่ถ้าเถียงผมสู้ใจขาด <laughs> แล้วบ้ามาถึงขอบคุณครับ ไม่เบื่อเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ เดี๋ยวคุยไปเรื่อยทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเปิดอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไหนๆก็ไหนๆละขอเปิดระบบติงนะทุกคนขอเปิดระบบติงที่จะไปติดรางวัลเป็น ในงานพรุ่งนี้ นะครับในงานพรุ่งนี้ ตอนจนจนจนถึงวันนี้เนี่ยในด้อมน่าจะมีประมาณรางวัลอยู่ประมาณสักสองสามพันเองมั้ง รางวัลของพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสักสองสามพันเอง เราก็ยังไม่ได้เปิดระบบติงเลยเราจะเปิดระบบติงวันนี้แค่รอบเดียวนะครับผมสำหรับรางวัลพรุ่งนี้ เดี๋ยวโดนัทจะทำคืนนี้เลยฝากทุกคนให้ระบบติงนะด้วยนะครับเดี๋ยวนะจะเปิดแล้วนะ จะเปิดขออนุญาตเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เออดี ทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าระบบติ๊งมันขึ้นมันมันมันไม่ขึ้นสติกเกอร์เออดวงเหมือนจะไม่ได้รางวัลเนี่ย มันเหมือนมันจะมันมันไม่ขึ้นสติกเกอร์อ่ะมันไม่ขึ้นสติกเกอร์ให้เราให้เราแบบให้เรากดระบบติ๊งอ่ะดูดิแต่ว่าทุกอย่างได้หมดเลยนะแต่แค่ว่าไอ้ตรงสติกเกอร์อ่ะมันไม่ขึ้นให้เว้ย เฮ้ย เอ้ยดูดิ ดวงเหมือนจะไม่ได้รางวัลหรือเปล่าตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเขียนในใน iPad แล้วกันนะเดี๋ยวเขียนใน iPad แล้วกัน จะได้ไม่โดนกำกับด้วยเขียนไหมเขียนใน iPad เขียนซะเลย เดี๋ยวเปิดแล้วนะ ถ้าอยู่ในใจแล้วถ้าบางคนอยู่ในใจแล้วก็กดกดกดมาเลยครับ